ล้วนเป็นวิธีการเพื่อความถอดถอน ความปล่อยวาง ความ ไม่ยึดถือ ทั้งนั้น สิ่งที่ผูกพันเราเนี่ยผูกพันมาตั้งแต่เกิด ทั้งๆที่เราก็เห็นอยู่คนแต่ละคนที่เกิดขึ้นมานี่มันก็ไม่ได้มีอะไรมา จะเป็นวัตถุจะเป็นสิ่งของ จะเป็นลาภเป็นยศเป็นสรรเสริญเป็นสุข มีแต่นามธรรมมาเกิดในท้องของคุณแม่เรา ลมหายใจหมดไปก็ไม่มีใครแบกใครหามอะไรไป ทิ้งกองไว้ในโลกหมด ถึงจะเผาเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ ก็อยู่ในโลกอันนี้ไปในจิตวิญญาณ จึงไม่มีใครได้อะไร จึงไม่มีใครเสียอะไรจึงไม่มีใครสามารถที่จะผูกอะไรได้ แต่มันหักผูก ตามองเห็นก็ของเรา ของที่มาเกี่ยวข้องเป็นของของเราทั้งหมด คำสอนของพระพุทธเจ้าจึงสอนให้ศึกษาถึงสิ่งเหล่านี้ มาก็ไม่ได้เอามา ไปก็ไม่เอาไป มันจะผูกว่าเป็นของของเราไปได้ยังไง วิธีการสอน ข้อปฏิบัติทั้งหมดจึงล้วนแต่ให้เราละจากเครื่องผูกพันธนาการอย่างนี้ทั้งนั้น เป็นของหนักโดยที่ไม่รู้สึกตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งของที่มันเป็นนามธรรมเห็นไหมมองไม่เห็นตัวเองมันก็ยังหนัก หนักอยู่ในจิตในใจของเรานี่ก็มี เพราะไม่รู้จักวิธีการปล่อยวาง วางยังไง ยอม เคยได้ยินไหมล่ะว่ายอมแล้วเย็นอยู่เป็นสุข ของบางอย่างนี่ไม่คิดว่ามันจะ หนักแต่ว่ามันหนักกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะอะไร เพราะเราไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมวาง ไม่ยอมยอม แบก แบกอะไรไม่หนักเท่าแบกความคิดแบกทิฏฐิแบกความเห็นของเรา เห็นเป็นอย่างนั้น เห็นเป็นอย่างนี้ แต่ว่าไม่เห็นว่าไอ้ความเห็นอันนั้นมันเป็นของเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เอาเข้าจริงๆสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเราแม้แต่สิ่งที่มองไม่เห็นที่เราแบกหนักอยู่นั่นนะ มันเป็นของเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ใจของเราไม่เป็นอิสรภาพจากสิ่งเหล่านั้นเพราะเราไม่ยอมปล่อยมันเท่านั้นเอง ยอมคำว่ายอมนี่เป็นสิ่งที่มีค่ามากๆมันจะเป็นอะไรก็ให้มันเป็นไปตามเรื่องของมัน นั่งดูมันเฉยๆบางทีสิ่งที่เราบอกว่ามันหนักนะมันก็ดับไปแล้ว วิธีการจึงไม่ใช่เรื่องที่ยาก มองมาในใจของเรานี่ มันสะดุดตรงไหนมันเกี่ยวข้องตรงไหน แล้วมันทำให้ใจของเราขุ่นมัว ยอมเสีย ปล่อยให้มันเป็นไป บางทีเป็นเรื่องที่เราคิดว่าไม่ไม่น่าเป็นอย่างนั้น เป็นความผิดเป็นความพลาด ในเมื่อมันผ่านมาแล้วมันเป็นของผ่านไปแล้ว แต่ใจของเราไม่ปล่อยให้มันดับไปตามเรื่องของมันไปดึงขึ้นมา เป็นเรื่องเป็นราวเป็นโน่นเป็นนี่ ยอมถ้าหากว่ามันเป็นโทษ ในเมื่อมันเป็นสิ่งที่มันเป็นโทษเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขสิ่งเหล่านั้นได้เพราะมันของผ่านไปแล้ว ยอมอย่างเดียวแล้วก็ปล่อยวางครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่าสาธุ มีอะไรอะไรเกิดขึ้นสาธุคือวิธีการใดๆก็ตามที่เราจะหาอุบายวิธีในการสลัดหรือปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ โดยขบวนการในใจของเรานี่ โดยที่ไม่ต้องเบียดเบียนเราไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วย คือพลิกจากวิกฤตคือใจของเราที่ไม่ยอมวางนั่นนะให้มันวางไปเสียช่างหัวมันอย่างนี้ก็ยังได้ กรรมของกู เพราะฉะนั้นวิธีการใดๆก็ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนล้วนแต่เป็นวิธีการในการที่จะให้เห็นถึงความเห็นของสิ่งที่เรายึดถือมั่นหมายอันนั้น ว่ามันเป็นของเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปไม่มองท่านศึกษาให้มาขันธ์ห้า ร่างกายอันนี้ จะหวงจะห่วงจะใยสักขนาดไหนเขาก็เป็นไปตามธรรมชาติไม่อยากให้เขาแก่เขาก็ยังแก่ไม่อยากให้เขาเจ็บเขาก็เจ็บไม่อยากให้เขาตายเขาก็ตายกันเกลื่อนโลกนี่ นี่ธาตุขันธ์ ส่วนที่อยู่ภายในใจของเราเล่า ความสุขความทุกข์ความสุขทุกเดียวนี้มันสบายสบายนั่งนิ่งนิ่งอยู่สักหน่อยนี่ความสบายก็หายไปความทุกข์ก็เกิดขึ้น เรียกว่าเวทนามันก็เป็นของเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป อันหนึ่งเกิดขึ้นมาอันหนึ่งก็ดับไป ความทุกข์ความสุขเกิดขึ้นมาความทุกข์ก็ดับไปความทุกข์เกิดขึ้นมาความสุขก็ดับไปหรือความเฉยๆก็กลับกลับคืนมาไอ้นั่นก็ดับไป จึงว่ามันก็เป็นของเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอย่างนี้ท่านเรียกว่าเป็นสังขารเป็นของเกิดของเกิดก็ดับเป็นธรรมดา ความคิดก็เหมือนกัน คิดอันใหม่มาคิดอันเก่าก็ดับไปความจำอันใหม่เกิดขึ้นมาความจำอันอันเก่าก็ดับไป ความรู้อันใหม่เกิดขึ้นมาความรู้อันเก่าก็ดับไป จึงว่าทิฏฐิหรือความเห็นนี่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ที่มันผ่านมา ที่เราเกี่ยวข้องแล้วมีความเห็นเป็นอันใดอันหนึ่งถ้าหากว่ามันมีข้อมูลอย่างอื่นที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาความเห็นอันนั้นก็เปลี่ยนไป อย่างเราเห็นว่าคนนี้เป็นอย่างนี้เป็นนี้เป็นนี้ เมื่อไรก็ตามที่เราเห็นข้อมูลอย่างอื่นเกี่ยวข้องกับเขาผ่านเข้ามาแล้วความเห็นอันนั้นมันก็เปลี่ยนไปได้ จากดีเป็นชั่วจากชั่วเป็นดีอันนั้นเป็นเรื่องที่เราไปบอกว่าแบบนั้นดีแบบนั้นชั่ว เพราะฉะนั้นจึงแบกความเห็นอันนี้ไว้จึงเป็นของหนัก เพราะทั้งๆที่ความเห็นอันนี้มันเป็นของเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ฝึกฝนให้เห็นถึงความเป็นจริงของสิ่งนั้นอ๋อมันเป็นของเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป มันวางไม่ลงก็ยอมมันเสียยอมแล้วเย็นอยู่เป็นสุขจึงขอฝากไว้เป็นข้อคิดแก่ท่านทั้งหลายต่อไปตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา วิวัจจันตุสัพพโร โค เวนัสตุมา เตภวัตวันตรายโย สุขี ติ อายุโก ภวะอภิวาทนาสิ ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายัญจะโคดาขินาดินา สังกามิสุปฏิทิตา ดีการตังหิตายาสาธานาโสปกปติ โส ยติธรรมโมจายังทิทัสสิโต เปตานาปูจาจักตาอุลาลา บาลัญจาภิกขุนามนุปรินัง ตุ เมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ ภวตุสัพพมังคลังราคั นตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต
อืม
ภาวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิ ภวันตุเต ขอเชิญทุกท่านรับประทานอาหารตามอัธยาศัย